ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงแจ๋วๆยายลินมารายงานตัวอีกแล้วค่ะ ลมลมพี่น้องค่ะ ลม อ่ะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้องยายลินก็เลยใช้โอกาสนี้ให้มันเต็มที่ซะเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินบ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ก็เลยมีโอกาสที่สิ อ่า ทำงานลงช่องเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อั่นยายลินมีอิหยังมาเว้าให้ฟังว่าติค่ะก็สิเป็นประสบการณ์ของการสู้ชีวิตทำมาค้าขายหากินหาอยากอยู่ต่างแดนเนาะค่ะเนาะค่ะตอนนี้ก็สิเป็นอิหยังที่ สนุกสนุกตื่นเต้นแหน่จักหน่อยค่ะแม่นผู้จักหนึ่งก็สิอยากอายพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะยายลินสิเอาประสบการณ์ของยายลินที่เอาปลาร้าไปขายต่างต่างถิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะในจังหวะนั้น อ่าอ่าหลายๆตอนที่ยายลินเว้ามาพี่น้องก็คือสิได้ฟังไปหลายเติบแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิยังมีเรื่องราวต่างๆอ่ามีคติเตือนใจมีแรงบันดาลใจมาให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้ยายลินสิสิขอเว้าตรงที่ว่าแบ่งปันประสบการณ์ในการ <laughs> สู้ชีวิตในต่างแดนก็คือ ในจังหวะที่ยังใช้ชีวิตอยู่กับอดีตสามีเนาะค่ะเนาะอ่าก็ยังทำมาค้าขายคือเก่าอยู่แล้วยายลินก็ยังไปนวดคือเก่าค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงานอิหยังที่พอเป็นเงินเป็นทองยายลินก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะมันเป็นเงินสดค่ะพี่น้องอ่าเราเฮ็ดงานก็ต่างหากอันนี้มันเป็นเงินสดอ่าวันเสาร์อาทิตย์ยายลินก็สิไปหานวดต่างต่างถิ่นซึ่ง ณตอนนั้นยายลินนั่นรู้จักหมู่ชื่ออ่าคนหนึ่งอยู่โฮเชื่อมค่ะพี่น้องยายลินสิต้องนั่งรถไฟจากโพสมัตหม้องยายลินอยู่นี่ไปบ้านหมู่เพราะว่าหมู่นั่นอ่าเขาก็เป็น single mom ค่ะบ่มีแฟนณตอนนั้นเราก็หาลูกค้านวดไว้ให้ก็คนไทยนำกันนี่ล่ะค่ะเทิงคนฮ่องกงแหน่คนไต้หวันเอ๊ยคนไต้หวันคนเวียดนามแหน่นางก็หาลูกค้าให้ค่ะพี่น้องค่ะยายลินก็ไปบัดนี้ไปบ่ได้ไปซื่อๆเด้อพี่น้อง ค่ะบ่ได้ไปซื่อๆค่ะเอาปลาแดกปลาส้มไปขายเอาไส้กรอกไปเออหมู่ก็ถามขายให้เดะว่าเอออั่นมาดามเกิบซอดเลาสิมาเด้อเลาสิมานวดซั้นผู้ใดสิเอาปลาแดกปลาร้าแหน่พู้นน่ะเพิ่นว่าอือ เอายืนหม้องนี้จักหน่อยพี่น้องหอมหอมดอกไม้ค่ะ อั่นมาดามเกิบซอดเลาสิลงมาเด้อผู้ใดสิเอาปลาร้าปลาแดกแหน่อั่นว่ามาเอาผู้ละจักโลเพิ่นว่าเออเพิ่นก็สั่งมาเนาะผู้นั้นเอาเท่านั้นผู้นี้เอาเท่านี้เด้อเธอว่าซั้นว่ายายลินก็จัดแจงแต่งใส่ถุงพร้อมเรียบร้อยปลาร้าปลานิลนี่แม่ทอฝ่ามือเด้พี่น้องยายลินเฮ็ดนั่นปลาร้าปลานิลโลละสิบหกปอนด์ปลาอั่น ห่วย ผึ้งสิตอดยายรินเด้นี่หนีก่อนนะ ผึ้งหลายมันมาตอมดอกไม้เออปลาร้าปลานิลปลาร้าปลาแซลมอนยายรินก็เฮ็ดเป็นถุงละกิโลถุงละกิโลไปปลาร้าตำบักหุ่งเออปลาร้าใส่อันใส่ใส่แกงใส่หยังยายรินก็เฮ็ดยายรินก็เฮ็ดไปพร้อมเรียบร้อยพี่น้องจ๋าอันเป้อันถุงถุงถุงใหญ่หนึ่งนั่นก็สิใส่อุปกรณ์นวดก็สิมีผ้าผ้าผ้าอ้อมน้อยเอาไว้ถ้าเช็ดเท้าลูกค้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผ้าขนหนูค่ะเอาไปแล้วก็สิมียาหม่องมียานวดมีโอยค่ะอันใดดียายรินก็ขนไปถุงหนึ่งนี่ก็สิเป็นถุงพายแบบนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าใหญ่ค่ะพี่น้องขาใหญ่ก็สิเป็นอุปกรณ์นวดใส่ไปบาดนี้รถเข็นค่ะรถเข็นนี่แขนหนึ่งแขนหนึ่งก็ลากรถเข็นค่ะพี่น้องเทิงไส้กรอกเทิงปลาร้าค่ะเทิงเอาไปฝากหมู่ผู้ที่เปิดบ้านให้ยายรินไปนวดบ้านเขาเนี่ยเนาะค่ะเนาะเอาไปฝากหมู่ต่างหากอันเอาไปขายก็ต่างหากยายรินก็เรียงลงในในรถเข็นอย่างดีเด้พี่น้องค่ะยายรินเฮ็ดอย่างดีพุ่นเด้เออก็ว่าแม่นเจ้าของเฮ็ดคักแล้วล่ะพี่น้องก็คิดว่าจั่งใดก็บ่แตกแท้แน่นอนล่ะว่าซั้นว่าน่ะบัดทีนี้เอออันเข็นมาฮอดเข็นมาฮอดในโตทาวยายรินปวดแขนหลายค่ะยายรินปวดแขนหลายยายรินก็เลยนั่งเอ้าคนมาพี่น้องให้เขาย่างกายไปก่อนยายรินก็เลยนั่งพอแต่นั่งอยู่ม้านั่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะอันผู้เฒ่าแล้วนั่งอยู่ข้างยายรินแล้วว่าอันเจ้าใช้น้ำหอมอิหยังพะนะว่าน่ะเจ้าใช้น้ำหอมอิหยังคือหอมแท้ว่าซั้นว่าเอายายรินก็คิดอยากหัวในใจเนาะว่าโอ๊ยแม่ใหญ่กลิ่นปลาแดกข้อยเดะนั่นมันบ่แม่นกลิ่นน้ำหอมเดะว่าซั้นดอกว่าเออเลาก็ว่าโอ้หอมดีตั่วล่ะเนาะฉันล่ะชอบกลิ่นนี่คักพะนะยายรินล่ะกั้นหัวเกือบตายแหมพี่น้องเลาล่ะอยากหัวกลิ่นปลาแดกยายรินแหมยายรินก็หัวยุ่มๆเสยยายรินก็ว่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าซั้นส่ำนี้เนาะไปก่อนเด้อดูแลเจ้าของยายรินก็เลยฟ้าวเข็นรถหนีจากเลาก็ย่างต่อไปท่าเรือเฟอร์รี่พู้นล่ะพี่น้องคะอืมไปท่าเรือเฟอร์รี่เออขึ้นขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วลงแล้วขึ้นรถไฟโอ้ยคนหลายพี่น้องคะหนีไปไสจั่งสิบ่พ้อคนมาเฟิร์มเด้อพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องคะพอแต่ขึ้นรถไฟไปแล้วเนาะค่ะเนาะรถไฟก็ออกจากสถานีก็ไปแล้วก็จอดไปละเออถึงกระชางไม่ถึงกระชางไปแล้วพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ ไปบัดนี้ ไปจอดอยู่สถานีหนึ่งประมาณฮอดกลางทางนั่นล่ะพี่น้อง ไปจอดอยู่สถานีหนึ่งพี่น้องค่ะ เออ คนคนที่อัน ขึ้นมาตำอิดตำกอเขาเจ้าก็ลงไปเนาะค่ะเนาะบาดนี้ก็สิแม่นถุง ก็สิแม่นถุงปลาร้ายายรินแตกค่ะพี่น้อง ค่ะ น้ำย้อยออกจากก้นรถยู้ยายรินค่ะพี่น้องค่ะน้ำย้อยออกจากก้นรถรถรถใสยายรินนั่นล่ะยายรินก็ตายละตายตายคักคักตายคักคักบาดนี้ซุมนั่งอยู่ในตู้รถไทยก็งวกเอ่อรถไฟก็งวกซ้ายงวกขวาเด้พี่น้อง งวกซ้ายงวกขวาอันแนวแนวฝรั่งเพิ่นเพิ่นบ่ได้ท้วง ตาตีตาลานคือคนไทยเฮาเนาะค่ะเนาะคันแม่นคนไทยเฮาก็สิว่าว้ายเหม็นอิหยังดอกก็สิว่าแม่นบ่แต่ฝรั่งเพิ่นมีมารยาทพี่น้องค่ะฝรั่งเพิ่นมีมารยาทเพิ่นก็บ่ท้วงเด้เออแต่ว่ายายรินนั่นอายคักแล้วเพราะว่ารู้เจ้าของดีว่าเออถุงปลาร้าเฮาแตกเออเพิ่นก็พากันลุกลุกไปนั่งตู้ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะลุกไปนั่งตู้ใหม่ยายรินนี่นั่งเที่ยงที่ลี่พี่น้องเอ้ยนั่งเที่ยงที่ลี่พี่น้องค่ะบ่กล้าขยับเขยื้อนอันรถยู้เจ้าของเลยเพราะว่า เอ่อ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าย้านถุงปลาร้าแตกหลายกว่าเก่าก็สิแม่นทับกันเต็งกันคักหลายมันก็เลยแตกพี่น้องเพราะว่าเอ่อ เจ็ดแปดกิโลเด้พี่น้องจักหยังเป็นหยังจักว่าไส้กงไส้กรอกเนาะค่ะเนาะมันก็สิทับกันเนาะค่ะเนาะก็สิแตกน้ำปลาร้าก็สิปูดออกมาเนาะค่ะเนาะ แหมบาดนี้บาดนี้นายสถานีผู้ตรวจตั๋วย่างมาซะแล้วพี่น้องแนวรถไฟจอดสถานีใดก็มีคนขึ้นคนลงเปลี่ยนผันกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดสิมานั่งใกล้ยายรินเขาถือกลิ่นเขาก็ลุกหนีเขาก็หนีไปนั่งหม้องใหม่ท้ายที่สุดแล้วโบกี้นั่นในตู้นั่นเหลือแต่ยายรินผู้เดียวค่ะเหลือแต่ยายรินกับรถยู้ปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะเออย่างอีกก่อน <laughs> อัน บัดทีนี้ติอันนายสถานีรถไฟเพิ่นละมาแหมพี่น้องเอ้ยยายรินว่าสิบ่ไล่ฉันลงรถบ่น้อกูสิเฮ็ดจั่งใดน้อบาดทีนี้ว่าซั้นว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อเขาสิบ่ไล่ฉันลงรถไฟบ่ซั้นว่าพี่น้องคะเออเขาก็ถามเนาะว่าอั่น กลิ่นอิหยังแม่นหยังอยู่ในรถเข็นเธอนั่นว่าซั้นว่าเปิดให้ฉันเบิ่งได้บ่พะนะว่าเออกลิ่นคือแรงคักแท้ว่าซั้นว่ามันอิหยังตายว่าซั้นยายรินก็อยากอายเนาะพี่น้องค่ะยายรินอยากอายอยากอายอยากอายเขาถามคักถามแหน่ <laughs> ดอกไม้ <laughs> อวดดอกไม้เออเออยายรินก็ถือใจซื่อเปิดซั้นแหล้วพี่น้องอืมคันบ่เปิดเขาก็สิว่าอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะด้วยความซื่อของเจ้าของยายรินก็เปิดแล้วพี่น้องเปิดให้เพิ่นเบิ่งล่ะค่ะว่าอันเขาก็ถามว่ามันแม่นหยังล่ะนี่คือกลิ่นโพดกลิ่นโพกลิ่นกระเทียมก็ปานนั้นพะนะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นไส้กรอกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไส้กรอกมันก็ต้องเป็นกลิ่นกระเทียมแม่นบ่อืม โอ๊ยปวดแขนพี่น้องจ๋าเอ บาดนี้ยายลินก็เลยบอกว่าอันนี้ sausage ก็เลยว่าจั่งซี้แปลว่าไส้กรอกพี่น้อง เอ้า sausage อิหยังซะมากินกระเทียมคักแท้โอ้ Thai sausage ยายลินก็เลยว่าจั่งซี้เนาะอันไส้กรอกไทยฉันเฮ็ดเองเพิ่นว่าแล้วแม่นหยังซั้นกินแรงๆนั่นยายลินก็เลยว่าปลาร้าเออปลาร้าภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าอัน pickle เออ pickle fish เพิ่นว่าเออลินก็ว่า pickle fish สิแม่นติเนาะยายลินเว้าถูกอยู่ติเนาะเออ pickle fish ว่าซั้นพี่น้องอือเอ้าอันอยู่นี่บ่มีซั้นบ่เธอเธอสิเอาไปไสว่าซั้นเพิ่นว่าคนนอนอยู่ในรถตอนนี้เดี๋ยวเขาเจ้าสิด่าเธอสิเอาไปไสพะนะวะยายลินก็เลยว่าอ๋อฉันสิไปหอเชื่อมฉันสิไปหาหมู่ฉันหมู่ฉันเขาบ่มีกินฉันก็เลยอั่นเอาปลาร้าเอาไส้กรอกนี่ไปฝากหมู่เว้ยบ่บอกเด้ว่าเอาไปขายพี่น้องยายลินบ่เคยเว้าว่าเอาไปขายจักเที่ยเดะเออลินก็เลยว่าอันเอาไปฝากหมู่จ้าว่าซั้นเที่ยหน้าเที่ยหลังเธอก็ปิดดีๆเฮ็ดดีๆแหน่กินแรงขนาดเลยนี่เอออันเธอสิไปลงอั่นหอเชื่อมบ่ติเออยายลินก็ว่าจ้าซั้นเอาอีกบ่หลายสถานีดอกเออจักหน่อยก็สิฮอดหม้องลงแล้วติเนาะเธอว่าซั้นว่าแต่ว่ารถไฟสายนี้อันสิสิไปหยุดแค่นี้เด้อเธอต้องไปรอไปต่อรถไฟสายใหม่เด้อเธอจั่งสิไปหอเชื่อมได้ว่าซั้นว่ามื้อนี้สายนี้บ่ได้ไปหั้นว่าซั้นว่าหยุดอยู่ส่ำนั้นส่ำนี้เพิ่นก็บอกยายลินว่าตาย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 คักคักเออก็เข้าใจว่ารถไฟสายนี้สิตรงดิ่งไปฮอดหมู่ฮอดพวกละพาดว่าสิได้ต่อสายอีกเอ้ยสิได้โย่รถโย่อันถุงปลาแดกแตกว้ายพี่น้องมาดามเกิบซอดพายถุงปลาแดกแตกย่างคับสถานีรถไฟเออลากขึ้นแล้วก็ลากลงเฮาลงแล้วเฮาก็ต้องลากไปรออีกหม้องหนึ่งแม่นบ่พี่น้องว่าโอ้ยย่างไปหม้องใดนี่คนแตกตืมเขาเหม็นปลาแดกยายลินกับปลาแดกตวงซะแม้มื้อนั้นค่ะเขาเหม็นปลาแดกยายลินค่ะว่าไปยืนรอรถไฟเขาก็ยบหนียายลินเลยยายลินก็ยืนอยู่ผู้เดียวยายลินก็ทำเป็นบ่รู้บ่ซี้เสยเออเสยปานหมาตดคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้องเสยเอาแต่เจ้าสิย่างเอาแต่เจ้าสิเหม็นแหล้วทำเป็นบ่รู้บ่ซี้เสยแหล้วพี่น้องก็สิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะแนวมันแตกเนาะพี่น้องค่ะเอาไปจนว่าฮอดหมู่ฮอดพวกก็เลยอั่นลงรถไฟแล้วเรียบร้อยทุลักทุเลหลายพี่น้องเอ้ยหนักก็หนักเทิงยู้เทิงลากไสสิถุงอันถุงอันนวดพี่น้องไสสิถึงถุงนวดอีกบัดทีนี้ ใส่สิทงนวดอีกบัดนี้พี่น้องลากถูลู่ถูกัง พี่น้องคะกว่าที่มาดามเกิบซอดคนนี้สิหาเงินได้แต่ละบาทแต่ละสลึงวีรกรรมนี่มีอยู่ทั่วเมืองประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องคะเออไปไปนวดไปขายปลาร้าค่ะไปทงปลาร้าแตกเทิงรถไฟ โอ้ยสัวสิเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาได้เก็บบาทเก็บห้อมเป็นสลึงขึ้นมาผ่านผ่านประสบการณ์ผ่านความอับอายขายหน้าผ่านสารพัดสารเพพี่น้องคะผ่านคูแนวคูยางนั่งรถเมล์ผิดสายยายลินก็ผ่านมาแล้วขึ้นรถไฟผิดสายยายลินก็ขึ้นมาแล้วย้อนว่าความอยากได้ไปบ่เป็นก็ดันด้นไปพี่น้องเอ้ยได้แต่เบอร์โทรหมู่ก็บอกเขาบอกว่ามารถไฟสายนั้นสายนี้เที่ยวเท่านั้นเท่านี้เด้อไปบ่เป็นนั่นครั้งแรกในชีวิตที่ยายลินไปก็ดันด้นไปพี่น้องก็สุเป็นจังบุญอยู่ดอกก็ไปฮอดอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะค่ะนี่ล่ะค่ะคือประสบการณ์การสู้ชีวิตในต่างแดนของมาดามเกิบซอด ของยายลินค่ะพี่น้องค่ะกว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสลึงกว่าสิได้มาอ่าให้พ่อให้แม่กินให้ลูกให้เต้าหรือว่าเลี้ยงกายสังขารเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มีเรื่องเล่าวดีๆมาบอกให้พี่ให้น้องฟังจั่งซี้ล่ะค่ะขนาดไปรถไฟส่ำนี้บ่พอเด้พี่น้องตอนยายลินอ่าอ่าขึ้นรถเมล์ใหม่ๆนั่นบ่ทันได้ว่าเป็นเด้ยายลินขายโง่เจ้าของยายลินปล่อยไก่พี่น้องค่ะค่ะญ้อนว่าบ่เคยเนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าว่าจั่งใดณตอนนั้นน่ะยายลินขึ้นรถรถเมล์เทื่อแรกเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ค่ะอัน อัน เขาถามว่าซิงเกิลหรือ return ก็หมายถึงว่าสิเอาตั๋วไปกลับบ่แต่ว่าในความหมายของยายลินคำว่าซิงเกิลคือเป็นโสดเอออ่านายนายคนขับนั่นถามว่าสิเอาตั๋วไปกลับบ่ยายลินบ่เข้าใจยายลินรู้แต่ว่า return เออแต่ว่าบ่รู้ว่าซิงเกิลมันมันหมายถึงว่าใช้นำกันกับการซื้อตั๋วรถได้บัดนี้ยายลินก็ยกมือขึ้นให้เบิ่งเอาแหวนให้เบิ่งพร้อมโอ๊ย I am married ซั้นข้อยแต่งงานแล้วพะนะอันคนขับรถเมล์ก็เหลียวเบิ่งหน้ายายลินเดะเขาก็บ่ปากเดะพี่น้องเขาก็บ่เว้าให้เราอยากอายเดะเขาก็ออกตั๋วให้ยายลินซึ่งยายลินก็บ่รู้ว่าตั๋วนั้นมันเป็นตั๋วอันตั๋วอันตั๋วขาเดียวคือซิงเกิลเพราะว่าเราบ่ได้ตอบเขาว่าอ่า return หม้องหั้นหม้องนี้แม่นบ่ยายอันเขาถามว่าเอาตั๋วซิงเกิลหรือ return ยายลินผัดว่า I am married ข้อยแต่งงานแล้วนี่เด้แหวนข้อยพะนะเออโชว์ความโง่คักญ้อนบ่เข้าใจภาษาอังกฤษเนาะค่ะเนาะตอนขี่รถเมล์ใหม่ๆน่ะ อืมอันกว่าสิมารู้ว่าเจ้าของปล่อยไก่ก็ตอนที่ว่าขายปลาแดกขายของเบิดแล้วสิกลับบ้านขึ้นรถเมล์เอาตั๋วเก่าให้เขา เขาเหรอว่าเธอต้องซื้อตั๋วใหม่ยายลินก็เลยว่าเอ้าฉันคือสิได้ซื้ออีกฉันซื้อแล้ว เขาเลยบอกว่าตั๋วที่เจ้าซื้อมานี่มันบ่ได้ return เด้มันเป็น single อัน ticket ว่าซั่นว่าเจ้าสิต้องซื้ออีกรอบคันเทื่อหน้าเจ้าอยากอันใช้ตั๋วเดียวเจ้าต้องบอกเขาว่าอัน return หม้องหั้นหม้องนี้เจ้าจั่งค่อยสิบ่ต้องเสียเงินรอบที่สองว่าซั่น โอ๊ย ถึงบางอ้อพี่น้อง ถึงบางอ้อ โอ้ย จะแม่นป่วยไกลคักแน่ ห่ามึงเอ้ย เขาถามขายตั๋วให้แล้วไปบอกเขาเสยว่าฉันบ่ได้โสดฉันแต่งงานแล้วโซ่แหวนให้เขาเบิ่งเสย นี่ล่ะค่ะ คือประสบการณ์ ประสบการณ์ของมาดามเกิบซอด เป็นตาอยากหัวกะเท่านั้น ซื่อบื้อ อัน โอ้ย เป็นสมซื่อเขาเจ้าว่าอยู่ดอกยายลินน่ะ ย่างอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดพี่น้อง แต่ว่า เออ มันก็เป็นตัวตนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากอายหัวห่ามันล่ะ มีไผรู้จักเฮาดอกเนาะ เออ อันคนขับรถเมล์เพิ่นก็จื่อยายลินบ่ได้ดอกจ้า อืม ค่ะ ยายลินก็มีแนวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง อันคลายเครียดซื่อๆดอกพี่น้องค่ะ คลายเครียดค่ะ เออ ชีวิตในต่างแดนมันก็มีหลายมุมเนาะค่ะเนาะ มีหลายมุมให้พี่ให้น้อง อ่า ได้รับรู้ไปนำกัน อ่า ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาฟังมา อ่า ติดตามมาเม้นมาไลค์มาแบ่งปันประสบการณ์ให้ค่ะ ยายลินก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ยายลินก็สิลาไปก่อน ก็คือสิแม่นยาวคักแล้วล่ะ ยายลินมองบ่เห็นนาฬิกา อ่า ค่ะ อยู่ดีมีแรง อ่า โชคดีมีชัยรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ลาไปแล้วนะคะ พ้อกันเทื่อหน้า หวัดดีค่ะ